ก็ประกอบไปด้วยท่าน พลตำรวจโทจิรสันต์แก้วแสงเอกท่านผู้บัญชาการ ท่านพลตำรวจตรี นราเดชทิพยรักษ์รองผู้บัญชาการ ซึ่งรับผิดชอบงานสืบสวนสอบสวน แล้วก็พลตำรวจตรีชยานนท์มีสตินะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านเลขาธิการปปส.นะครับที่ ให้ทุกภาคส่วน เร่งรัด ปราบปราม ยาเสพติดทั้งรายใหญ่และรายย่อยนะครับ โดยให้มีการ วิเคราะห์สืบสวนขยายผลอย่างจริงจังและต่อเนื่องนะครับ ตำรวจภูธรภาค 1และฝ่ายปกครองฝ่ายทหารปปส.ภาค 1ได้ ปฏิบัติภายใต้นโยบายดังกล่าวนะครับซึ่ง ท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผม ได้มีนโยบายคำสั่งให้ทุกหน่วยงาน ในสังกัดของสำนักงานแห่งชาติ จากกรณีที่มีการจับกุมยาเสพติด ทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายใหญ่ก็ตาม นะครับจะต้องมีการวิเคราะห์ ความเชื่อมโยง ทั้งด้านบุคคลการเงิน เส้นทางยาเสพติด ขยายผลนะครับและนำมาสู่การ จับกุมให้ได้ทุกรายนะครับ ในวันนี้ปรากฏว่า พี่น้องสื่อมวลชนทุกคนคงจำได้ เมื่อไม่นานมานี้ที่ผมมาแถลงข่าว นะครับกับทีมบูรณาการ ของ ตำรวจภูธรภาค 1นะครับหน้าที่ตรงนี้ที่เคยมีการจับกุมยาเสพติดถึง10 ล้านเม็ด ในเขตพื้นที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในครั้งนั้นนะครับซึ่งจากการจับกุมในครั้งนั้น ทีมของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ซึ่งหัวหน้าชุดก็คือท่านผู้กำกับสืบสวนภูธรจังหวัดสระบุรี ได้มีการประสานงาน วางแผนร่วมกับฝ่ายทหารฝ่ายปกครองและปปส.ภาค 1มาโดยตลอดนะครับ ทำให้ทราบว่าความเชื่อมโยง ทาง โทรศัพท์ ทางบุคคล เส้นทางการเงิน มีการ ติดต่อแล้วก็ลำเลียงยาเสพติดต่อเนื่องกันมาโดยตลอด แล้วก็ใช้วิธีเดียวกันนั่นก็คือ ใส่ในรถบรรทุกฮีโน่ นะครับซึ่งเป็นรถปูน แล้วก็มีการใช้รถ นำตรวจสอบเส้นทาง ที่อาจจะพบด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ได้นะครับ จากกรณีที่จับกุมที่บางปะหัน10 ล้านเม็ดนะครับความสำเร็จที่เกิดขึ้น ก็มีการแถลงผล ไปครั้งที่2ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้เดินทางลงมาเองนะครับที่ปทุมธานี นะครับก็เป็นความเชื่อมโยงต่อเนื่องกัน จากความมุ่งมั่นและความพยายามในการสืบสวนของ ผู้กำกับ สืบสวนภูธรจังหวัดสระบุรี ในฐานะหัวหน้าชุดปฏิบัติการ แล้วก็ทีมบูรณาการที่ผมเอ่ยนามไปนะครับ จาก การจับกุมที่ประตูน้ำ จุฬาของปทุมธานี ก็พบว่า จะมีการติดต่อนำยาเสพติดนะครับจากจังหวัดพะเยา ลงมาตามเส้นทางเพื่อที่จะ มายังเป้าหมายปลายทาง ซึ่งจะเป็นที่จังหวัดปทุมธานี แล้วก็สระบุรีนะครับ เมื่อสืบทราบการเชื่อมโยงดังกล่าวก็มีการวางแผนติดตาม เฝ้าดูนะครับแล้วก็พบว่า ผู้ต้องหาที่ เจ้าหน้าที่จับได้2 คนในวันนี้เนี่ย ก็ใช้รถ บรรทุกฮีโน่ซึ่งจอดอยู่ด้านซ้ายมือผม หรือขวามือของผู้สื่อข่าว ซุกซ่อนยาเสพติดมาถึง50 กระสอบ นะครับ เมื่อถึงบริเวณที่เป็นถนนเลี่ยงเมืองขาเข้าสระบุรี ในเขตอำเภอป่าตาลจังหวัดลพบุรีนะครับ เราเชื่อว่า ผู้กระทำผิดเนี่ยเริ่มรู้ตัวแล้วครับเริ่มรู้ตัวแล้ว แล้วก็จอดรถ วิ่งหลบหนีนะครับ ในขณะที่วิ่งหลบหนีก็มีการโทรติดต่อให้ รถซึ่งเป็นรถ ป้องกันที่นำไปเนี่ยวนกลับมารับนะครับแต่ในขณะที่หลบหนีเนี่ยจากการประเมินแล้วเนี่ยพบว่า ถ้าเจ้าหน้าที่ ไม่ตัดสินใจในการจับกุมครั้งนั้นเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนแล้วก็ อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือทีมบูรณาการทหารฝ่ายปกครองและปปส.ได้นะครับจึงมีการไล่ติดตามแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้ ซึ่งเป็นผู้ขับขี่ เป็นผู้ต้องหา1 คน ที่เป็นผู้ขับรถยนต์ฮีโน่นะครับ แล้วก็ในขณะที่จับกุมเนี่ยปรากฏว่า ผู้ต้องหาคนที่2นะครับ ได้มีการวนรถกลับมา ทำให้เจ้าหน้าที่เราสามารถจับกุมได้ ทั้งรถและคนเป็นรายที่2นะครับจากการตรวจสอบในรถบรรทุก ฮีโน่ก็พบว่ามีการซุกซ่อนยาเสพติดมาถึง50กระสอบ โดยไม่มีอะไรปิดบังเลยนะครับเพียงแต่ใส่มาใน ตู้ด้านหลังเท่านั้นเอง ก็50กระสอบก็เป็นจำนวนถึง 5,000 มัดนะครับก็มัดละ200 เม็ดก็รวมไปแล้ว10 ล้านเม็ดนะครับ ก็มีการตรวจยึดไว้ตรวจสอบแล้วก็การตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าเป็นเมทแอมเฟตามีนก็คือยาบ้านะครับแล้วก็ตรวจยึดรถยนต์บรรทุกฮีโน่ไว้ แล้วก็รถที่เป็นรถ ป้องกันหรือรถนำ รถตรวจสอบเส้นทางก็คือ Honda Jazz สีขาวอีก1คัน ขณะเดียวกันจากการ ตรวจค้นรถยนต์ฮีโน่ก็พบว่ามีอาวุธปืนสั้น9 มม.พร้อมกระสุนปืน14 นัด พร้อม อยู่ที่ ข้างตัวของผู้ขับขี่นะครับ ชุดปฏิบัติการชุดบูรณาการจึงได้จับกุมตัวผู้ต้องหา นะครับและจะได้ประสานกับปปส.ซึ่งได้มีการท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่งได้ประสานกับท่านพลตำรวจโทคีรีศักดิ์ผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดไว้เป็นที่เรียบร้อย ทั้งของกลางผู้ต้องหานะครับที่จะมีการร่วมกัน สืบสวนความเชื่อมโยงและขยายผลต่อไปนะครับ ท่านผบ.ตร.เนี่ยได้เน้นย้ำทุกครั้งนะครับทุกครั้งว่าการจับกุมเนี่ยนอกจากความเชื่อมโยงที่จะต้องสืบสวนให้ได้ตัวเนี่ย การสอบสวนครับจะต้อง ดำเนินการในมิติของการตรวจสอบประวัติ ผู้ถูกจับกุม การใช้ มาตรการเข้มข้นทางด้านกฎหมายนั่นก็คือกฎหมายด้านการฟอกเงินจะต้องมีการ ตรวจสอบยึดทรัพย์แล้วก็ ใช้มาตรการฟอกเงิน และเพิ่มโทษอย่างเด็ดขาดจริงจังทุกรายนะครับก็ เป็นความสำเร็จที่น่าชื่นชมของตำรวจภูธรภาคหนึ่งและชุดปฏิบัติการและชุดบูรณาการที่ผมเอ่ยนามมาทั้งหมดนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับผมซึ่งเป็นผู้แทนท่านผบ.ตร.ก็ต้องขอบพระคุณ ท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่งทีมบูรณาการและโดยเฉพาะหัวหน้าชุด ปฏิบัติการชุดที่2ของ ศูนย์ปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรภาคหนึ่งไว้ณที่นี้ด้วยนะครับในลำดับต่อไปครับ กับผมจะให้ท่านนิยมซึ่งเป็นผู้แทนท่านรัฐมนตรีช่วยชาดา
ที่รัก ที่เคารพทุกท่านและก็โดยเฉพาะรองผู้บัญชาการและผู้ที่เกี่ยวข้อง วันนี้เองเนี่ยผมมาในฐานะ ตัวแทนของ ท่านรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ท่านชาดาไทยเศรษฐ์เพราะว่าท่านติดภารกิจ และก็สิ่งที่กันเองวันนี้เองเนี่ย โดยเฉพาะนโยบาย ของกระทรวงมหาดไทย โดยเฉพาะท่านรองนายก ท่านอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มองเห็นและก็ความสำคัญโดยเฉพาะปัญหาของผู้มีอิทธิพล และสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือปัญหาเรื่องของยาเสพติด เพราะฉะนั้นท่านได้มอบหมายให้ ท่านรัฐมนตรีช่วยท่านชาดาไทยเศรษฐ์ตั้งคณะอนุกรรมาธิการผู้ปราบปรามผู้มีอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด แล้วก็สิ่งสำคัญก็มีท่านผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านพันเอกสุพจน์ ครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านด้วยกันที่เกี่ยวข้อง แต่สิ่งที่สำคัญวันนี้เองเนี่ยต้องขอขอบพระคุณนะครับโดยเฉพาะคณะอนุกรรมการก็ดีร่วมกับทาง ตำรวจภูธรภาค 1นะครับแล้วก็ทางความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของทหาร จะเห็นได้ว่าวันนี้เองเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเนี่ย จะปฏิบัติเชิงรุกนะครับ เพราะว่าผม แกจะพูดอยู่เสมอว่าท่านรัฐมนตรีชาดาแกจะพูดอยู่เสมอว่า ต้องแยกปลาแยกน้ำให้ชัดเจน แล้ววันนี้ต้องออกเชิงรุกและแต่จริงๆกันว่าทำไม่ได้หรอกถ้ากระทรวงเดียวแต่ถ้าเราไม่เริ่มไม่ทำก็จะประสบผลสำเร็จไม่ได้ก็ต้องทำงานแบบบูรณาการโดยเฉพาะทหารตำรวจแล้วก็เกี่ยวกับความมั่นคงก็อยากจะฝากนะครับโดยเฉพาะ ทางรัฐมนตรีได้ฝากว่า ผู้นำท้องที่ก็ดีนะครับผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอผู้ว่า อย่างเนี้ยต้องเป็นหูเป็นตานะครับแล้วก็ช่วยกัน เพราะผมเชื่อได้ว่า ผู้มีอิทธิพลเป็นสิ่งที่เลวร้ายก็คือปัญหายาเสพติดนี่แหละ ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าเป็นตัวที่ทำลายทรัพยากรคลังสมอง ของมนุษย์ เป็นคลังสมองของมนุษย์แล้วก็เป็นตัวบั่นทอนในการที่จะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์แล้วก็ลูกหลานตอนนี้กันเต็มไปหมดเพราะนั้นเองก็คงจะฝากไว้นะครับแล้ววันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองผู้การนะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ ทางทหารก็ดีนะครับ ที่มาช่วยกันแล้วก็ปราบปรามเราจะทำงานกันแบบบูรณาการเพราะนั้นกระทรวงมหาดไทยก็จะทำอย่างเต็มที่นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ทำมานี้เพียงแค่ผลงานแค่นี้นะครับแค่เดือนกว่าคณะอนุกรรมการของกระทรวงมหาดไทยทำงานอย่างหนักนะครับโดยใช้หน่วยงานของทหารข่าวกรองก็ดีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดีที่ช่วยกันหาแนวทางที่จะหาเบาะแสที่จะดำเนินการตรงนี้ให้หมดไปนะครับก็คงเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็คงฝากไว้นะครับว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับเรื่องของปัญหายาเสพติดครับขอบพระคุณมากครับ
พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับขออนุญาตเรียนท่าน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบ ในประเด็นแรกครับประเด็นแรกก็กลุ่มแก๊งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแก๊งเทพสองคอน ซึ่ง ทำงานอยู่พักอาศัยอยู่ในเขตจังหวัดสระบุรี เพราะฉะนั้นแก๊งนี้เคยทำและก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเราก็สามารถติดตามจับกลุ่มได้ ในประการที่2ครับการ ขนยาเสพติดนั้น ได้มีการเปลี่ยนแปลงวิธีการลำเลียงวิธีการขนมาอยู่ตลอด ตามที่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้แถลงไปเมื่อครั้งที่แล้วนั้นใช้รถบรรทุกผลไม้ แล้วก็นำยาเสพติดมาแต่วันนี้ครับใช้รถบรรทุกปูน นะครับใช้รถบรรทุกปูนแล้วเราก็สอบถามขยายผลนั้นเคยมีการ ขนยาเสพติดโดยใช้รถบรรทุกปูนมาก่อนแล้วเพราะนั้นเราดำเนินการไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงวิธีใดก็ตามเราก็สามารถที่จะติดตามจับกุมได้ตลอด ในประการที่3ครับก็คงเรียนว่า ในระยะเวลาไม่ถึง1เดือนครับในเขต พื้นที่ตำรวจภูธรภาค 1นั้นเราจับกุม ยาเสพติดได้ถึง30ล้านเม็ด มูลค่าก็ประมาณเกือบพันล้าน นั่นแสดงว่ามีการนี่คือส่วนที่เราสามารถที่จะติดตามจับกุมได้ก็จะมีส่วนหนึ่งครับอาจจะมีเล็ดลอดไปอย่างเช่นวิธีการใช้รถขนปูนอย่างเงี้ยครับมีหลุดเล็ดลอดไปก่อนที่เราจะสามารถติดตามจับกุมได้ เพราะนั้นเรียนพี่น้องประชาชนว่าในการ ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนั้นลำพังเจ้าที่ตำรวจอย่างเดียว หรือเจ้าที่ฝ่ายรัฐเนี่ยน่าจะเป็นการยากครับขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกท่านครับว่า ท่านทราบเบาะแส หรืออะไรที่สงสัยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนั้นขอได้โปรด แจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับ เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าที่ของรัฐนะครับเพื่อที่เราจะได้มีข้อมูลในการสกัดกั้นแล้วก็ติดตามจับกุมยาเสพติดได้อันนี้ก็เป็น4ประเด็นที่ผมขออนุญาตเพิ่มเติม นำเรียนเพิ่มเติมจากที่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้แถลงไปครับขอบคุณครับ
พี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่จะเป็น สื่อกระบอกเสียง นำผลงานของตำรวจทหารฝ่ายปกครองและปปส.เผยแพร่ต่อพี่น้องประชาชนนะครับในการ จับกุมความมุ่งมั่น นอกจากว่าเรา จะจับกุมตามปกติแล้วเนี่ยเรายังใช้การสืบสวนเชื่อมโยง มาโดยตลอดนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับไม่ทราบว่า มีคำถามอะไรไหมครับ
ตัวฮะแต่ว่าวิ่งรวบกับลงปูนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแต่ไม่ใช่แบบอยู่บริษัทได้อยู่
ใช่เขารับจ้างขนส่งอย่างเดียว ครับ
คนจ้างที่ขาย300,000 บาทแล้วเหลือประมาณผู้ว่าจ้างเป็นใคร
จ้างอะไรฮะจ้าง
คนว่าจ้างอะไร
จ้างเรื่องปูนเรื่อง
300,000นี่ได้ค่าจ้างผมเลย
เรื่องยาใช่ไหมฮะอ๋ออย่างเงี้ยรู้อยู่ก่อน
อันนี้รู้เป้ายังรู้แล้ว
อย่างนี้ คนจ้างเนี่ยต้องขออนุญาตยังไม่สามารถที่จะบอกได้ แต่ว่าทีมสืบของท่าน รองผู้การเนี่ยมีข้อมูลไว้อยู่แล้ว แล้วก็ เฝ้าติดตามอยู่แล้ว ก็เป็นนั้นว่ามีข้อมูลแล้วกัน
ก็ถือว่าเป็นแก๊งใหญ่ในพื้นที่ภาคกลาง
ใช่
<laughs>